สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นนำเสนอเมนู เห็ดออรินจิผัดมันหวานนะคะ ส่วนผสมที่จะใส่ลงไปนะคะ ก็จะมีมันหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้สุกเร็ว แล้วก็เห็ดออรินจินะคะ เม็ดเก๋ากี้ เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยเกลือสีชมพูนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ อันนี้นุ่นชอบมากเลย เขาจะหอมมาก แล้วก็ เพิ่มหอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ จะทำให้อาหารของเรานะคะ เป็นรสชาติอูมามิเลยนะคะ อาหารจานนี้นุ่นจะใช้เนยนะคะในการผัดนะคะ แต่ว่านุ่นจะต้องเลือก เนยที่ทำจากน้ำนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนยแบบนี้จะทำให้ไม่มีไขมันทรานนะคะ นี้ก็ละลายเนยเสร็จแล้วนะคะ จะใส่หัวหอมใหญ่ลงไปนะคะ ผัดจนหอมใหญ่หอมนะคะ ตอนนี้หอมใหญ่ก็หอมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่ มันหวานลงไปค่ะ รอให้มันหวานสุกนะคะ พอมันหวานใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดออรินจิลงไปนะคะ เดี๋ยวน้ำจากเห็ดจะออกมาอีก สีน่าทานมากเลยนะคะ ทีนี้มาถึงการปรุงรสกันแล้วนะคะ อ่า นุ่นจะใส่เก๋ากี้ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เกลือชมพูนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำอันนี้จะมี เอ่อ เมล็ดมัสตาร์ด แล้วก็พริกแดงด้วยนะคะ กระเทียมแล้วก็ เกลือนะคะ หอมมากตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะ โหย น่าทานมากเลย เดี๋ยวใส่จานกัน มาลองชิมกันดูนะคะ อืม เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากเลย อืม บ๊ายบายค่ะ ลองไปทำกันดูนะ